เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่ 14 บนหลังคาผุพังมีคนสองคนซ่อนตัวอยู่ หวังมู่ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านรอยรั่วถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากพันคิดหมื่นคิดเขาย่อมไม่คิดว่าการแอบดูผู้อื่นจะสร้างไอเย็นให้ไขกระดูกสันหลังปานนี้เหงื่อเย็นหลั่งโดยไม่รู้ตัวดีที่มือเท้าเขาเหนียวแน่นเห็นเลือดและคนตายมานับไม่ถ้วนในสนามรบจึงไม่ได้ตื่นตกใจจนร่วงตกจากหลังคาซื่อจือผู้น้อยเห็นว่าเปลี่ยนใจยามนี้ยังทันคุณหนูรองหลิวโหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งวันใดเกิดทะเลาะกันขึ้นมาซื่อจือไม่กลัวถูกเฉือนเนื้อเราะกระดูกเหมือนสาวใช้ทรยศที่ชื่อลี่ลี่หรือหวังโม่กระซิบเสียงเบาข้างหูผู้เป็นนายที่กำลังแอบมองแผ่นหลังบอบบางของสตรีในดวงใจเขารู้อีกฝ่ายปักใจรักมั่นต่อคุณหนูรองตระกูลหลิวผู้นี้มาตั้งแต่เด็กแม้ถูกฝ่ายหญิงชิงชังไม่ชอบหน้าก็ตามป้นจุมพิษแรกที่ควรเก็บรักษาให้บุรุษในดวงใจไปสตรีใดจะไม่ชิงชังเรื่องไร้ยางอายพลันนี้หนังหน้าไม่หนาจริงคงทำไม่ได้อยากจับจองเป็นเจ้าของเหตุใดไม่บอกกล่าวกันดีๆเล่า เจ้าไม่เคยได้ยินหรือตายใต้ดอกโบตัน แม้เป็นผีก็สุขสำราญ หวังมู่ประสานมือคารวะผู้เป็นนายด้วยความเลื่อมใส เช่นนั้นผู้น้อยจะรอเก็บศพซื่อจือกล่าวจบยังไม่ทันได้หายใจร่างหวังมู่พลันกลิ้งตกจากหลังคาด้วยฝ่าเท้าทรงพลังดีที่วิชาตัวเบาองครักษ์หนุ่มเป็นเลิศยามตกถึงพื้นจึงไม่เกิดเสียงให้คนได้ยินซ่งเทียนเหิงโรยตัวลงจากหลังคาท่วงท่าองอาจสง่างามหาใดเปรียบปลายตามองลูกน้องคนสนิทที่ยืนฉีกยิ้มประจบหลังปัดฝุ่นบนตัวเรียบร้อยผู้สืบทอดหนุ่มไม่พูดไม่จาเดินนำอีกฝ่ายลัดเลาะไปยังป่าหลังบ้านที่ผูกม้าทิ้งไว้หลังหลิวหมิงหยวนชำระล้างร่างกายจนสะอาดสะอ้านและเดินกลับมาหูเจียนก็จัดการงานที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้วการทำงานของชายหนุ่มไม่เคยทำให้หลิวหมิงหยวนผิดหวังจือหรานถือเป็นคนรอบคอบคนหนึ่งคำนวณว่าวันนี้ต้องมีการนองเลือดจึงจัดเตรียมเสื้อผ้ามาให้หูเจียนผลัดเปลี่ยนภายในบ้านร้างปรากฏกลุ่มควันสีขาวพวยพุ่งออกมาหลังรถม้าประจำตระกูลหลิวจากไปได้ไม่นานตามด้วยเปลวเพลิงที่ค่อยๆก่อตัวจนโหมแรงในที่สุดควันขาวเปลี่ยนเป็นควันดำทะมึนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าความสดใสกลายเป็นความมืดมัวประหนึ่งพายุลูกใหญ่กำลังตั้งเค้า ซื่อจือ ซ่งเทียนเหิงเลื่อนสายตากลับจากกองเพลิงขนาดใหญ่มายังบุรุษชุดดำสองคนที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า เก็บกวาดโดยรอบเรียบร้อยหรือไม่ ซื่อจือวางใจกระทั่งรอยเลือดหรือรอยรถม้าก็ไม่หลงเหลือกฎหมายแคว้นอูฆ่าคนต้องชดใช้ ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามสมควรตาย ก็ต้องให้ทางการเป็นผู้ตัดสินและลงทัณฑ์หลิวหมิงหยวนกระทำการไม่กลัวฟ้าไม่เกรงดิน ฆ่าคนแล้วยังนำชิ้นส่วนส่งให้ศัตรูเพื่อเยาะเย้ยถากถาง หารู้ไม่ หลังศัตรูตั้งสติได้ อาจค้นหาหลักฐานนำกฎหมายข้อนี้มาเล่นงานนางอย่างถูกต้องชอบธรรม แล้วอย่างไร ขอเพียงนางมีความสุข ซ่งเทียนเหิงผู้นี้ยินดีเก็บกวาดอุดรอยรั่วทั้งหมดให้ วันนี้แม่ทัพที่ทำหน้าที่รักษาเฝ้าประตูเมือง คือแม่ทัพฉินใช่หรือไม่ ขอรับ พวกเจ้าตามไปส่งว่าที่ฮูหยินน้อยเข้าเมือง จากนั้นบอกแม่ทัพฉินข้าอยากเลี้ยงสุราเขา คืนนี้พบกันที่เหลาสุราเดิมคำว่าว่าที่ฮูหยินน้อยทำหวังมู่ที่อยู่ด้านหลังลอบเบ้ปากหมั่นไส้ สตรีไม่แม้จะรับรัก ก็ทึกทักเอามาเป็นว่าที่ภรรยาอย่างมั่นอกมั่นใจ แผ่นดินนี้คงไม่มีบุรุษใดไร้ยางอายได้เท่านายของเขาแล้ว ท่าทางก้มหน้าตัวสั่นเหมือนคนกั้นหัวเราะของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสอง ส่งผลให้ซ่งเทียนเหิงตวัดตาไปด้านหลัง นอกจากหวังมู่ที่เติบโตมาด้วยกัน จะมีลูกน้องคนใดกล้าทำให้เขากลายเป็นตัวตลกในสายตาผู้อื่น หวังมู่เห็นสายตาพิฆาตจึงแสร้งเงยหน้าขึ้นชมนกชมไม้ กิริยาใส่ซื่อแฝงความยียวน ช่างชวนให้คนเกิดความรู้สึกคันคะเยอที่เท้านัก จวนอัครเสนาบดียามค่ำคืน สว่างไสวด้วยดวงไฟจากตะเกียง ในเรือนพำนักคุณชายใหญ่ของจวน เกาซีเหมิงนั่งชะเง้อคอ มองไปทางประตูตลอดเวลา พี่ชาย ไฉนคนที่ให้ไปสืบข่าวไม่มาเสียที เกาหงซวนเห็นท่าทางร้อนใจของน้องสาวจึงรินชายื่นส่งให้ ประเดี๋ยวก็คงมา เกาซีเหมิงไม่ได้ประหลาดใจกับความสงบนิ่งของพี่ชาย อีกฝ่ายเป็นคนเก็บอารมณ์และความรู้สึกเก่งตั้งแต่เด็ก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากมีนางที่กระวนกระวายอยู่ฝ่ายเดียว ท่านว่าคนไร้ประโยชน์พวกนั้นจะทำสำเร็จหรือไม่ สำเร็จก็ดี ไม่สำเร็จก็ช่าง ฝ่ายเราไม่ได้รับผลกระทบอะไร นอกจากรอรับผลประโยชน์ ชนวนเหตุทั้งหมดเกิดจากความคับแค้นของสาวใช้ที่ถูกผู้เป็นนายทำร้าย โดยการมอบความตายให้ ผู้ใดจะคิดเป็นแผนยืมดาบฆ่าคนของเราเล่า เหมิงเอ๋ออยากให้หลิวหมิงหยวนตาย นางทำให้เหมิงเอ๋ออับอายต่อหน้าผู้คน วันนั้นหากไม่ได้ชินอ๋องช่วยไว้ เหมิงเอ๋อก็คงผูกคอตายเพื่อหนีความอับอายไปแล้ว เกาซีเหมิงเข็นเขี้ยวเขียวฟัน สองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น พี่ชายเข้าใจความรู้สึกเจ้า แต่เหมิงเอ๋อเจ้ากับหลิวหมิงยวนเพิ่งมีเรื่องกัน พี่ชายไม่สามารถให้คนของตนเองออกหน้าได้ จำต้องอาศัยมือผู้อื่น ซึ่งผลลัพธ์เป็นเช่นไรนั้นยากคาดเดา ความหวังดีของพี่ชาย เจ้าเข้าใจใช่หรือไม่ เหมิงเอ๋อเข้าใจ อยู่ๆนางมารร้ายไร้สมองอย่างหลิวหมิงยวนก็เกิดฉลาดขึ้นมากระทันหัน ป้องกันไว้ก่อนย่อมดี เจ้าเข้าใจก็ดี ระยะนี้หลิวโหคอยหาเรื่องให้ท่านพ่อถูกฝ่าบาทตำหนิเป็นประจำ ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งสร้างเรื่องเพิ่ม ผ่านเหตุการณ์วันนี้ไป ต่อให้หลิวหมิงหยวนรอดมาได้ ผู้ใดกล้ารับรองความบริสุทธิ์ให้นาง หญิงสาวตกอยู่ในมือชายฉกรรจ์นับสิบ คุณหนูรองจวนโห น้องสาวฮองเฮา หลานสาวคหบดีผู้ร่ำรวย ฐานะเหล่านี้ก็ช่วยอะไรนางไม่ได้ เกาหงซวนกุมมือน้องสาว เจ้าวางใจ ชินอ๋องรับปากพี่ชายแล้ว ขอเพียงตระกูลเกายอมสนับสนุนเขา ตำแหน่งพระชายาชินอ๋อง ว่าที่มารดาแผ่นดินในอนาคต ไม่ใช่จะมอบให้เจ้าไม่ได้ เรื่องอับอายครานั้นลืมไปเสียเถิด ว่าที่พระสวามีไม่ถือสา เหตุใดต้องแยแสสายตาผู้อื่น ใบหน้าเกาซีเหมิงปรากฏรอยแดง ยามนึกถึงโอซั่วหยาง พี่ชายพูดอะไร ชินอ๋องสูงศักดิ์ปานนั้น เหมิงเอ๋อมิกล้าอาจเอื้อม หากเจ้าไม่คู่ควรกับชินอ๋อง สตรีทั้งแผ่นดินก็ไม่มีใครคู่ควรแล้ว เกาซีเหมิงก้มหน้าเอียงอาย นึกถึงความอ่อนโยนของอู่ซั่วหยาง ยามนั่งรถม้ามาส่งนางในวันนั้น สองมือคลึงผ้าเช็ดหน้าไปมา ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น สบสายตาหยอกเย้าของพี่ชาย คุณชาย เสียงหนึ่งดังขึ้นที่หน้าประตู ลูกน้องคนสนิทของเกาหงซวน ก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้ามา สีหน้าไม่สู้ดีนัก กลุ่มอันธพาลกลับมารายงานว่างานล้มเหลวขอรับ อาการเขินอายเลือนหายไปฉับพลัน ยามได้ยินคำรายงาน เกาซีเหมิงลุกพรวดพราดจากเก้าอี้ สตรีตัวเล็กๆคนหนึ่ง ไฉนจึงปล่อยให้รอดไปได้ ได้ยินว่าคุณหนูรองหลิวทราบแผนการทุกอย่าง จึงแซงพายเรือตามน้ำแล้วตลบหลัง โจต้ากับลี่ลี่ เกรงว่าไม่รอดแล้ว แค่โจต้ากับลี่ลี่ แล้วที่เหลือรอดมาได้อย่างไร เกาหงซวนเอ่ย พางขมวดคิ้วสงสัย กล่าวถึงที่สุดแล้ว หลิวหมิงหยวนไม่น่าเหลือต้นตอแห่งเพศภัยเอาไว้ ต่อให้เป็นลิ่วล้อก็ตาม เพราะคิดเช่นนี้ เขาจึงไม่กังวลเรื่องหลงเหลือหลักฐานมาสร้างความเดือดร้อนภายหลัง พวกเขาบอกว่าคุณหนูรองหลิวเป็นคนปล่อยพวกเขาออกมา เกาหงซวนเคาะนิ้วกับโต๊ะขณะใช้ความคิด เก็บกวาดหรือยัง เรียบร้อยขอรับ ผู้น้อยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้พวกเขาใช้หลบหนี จากนั้นส่งคนไปดักสังหารระหว่างทาง ยามนี้คงเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว เกาหงซวนพยักหน้า ดวงตาฉายความอำมหิตเลือดเย็น จัดการได้ไม่เลว พวกไร้ประโยชน์ อย่างไรก็ไร้ประโยชน์ งานง่ายๆยังทำพลาด ตายไปนับว่าสมควร เกาซีเหมิงพ่นลมหายใจไม่สบอารมณ์ เป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อบ้านเดินเข้ามา ด้านหลังมีเด็กรับใช้ถือกล่องมา2 ใบ คุณชาย คุณหนู เมื่อครู่มีคนฝากสิ่งของมาให้ท่านทั้งสอง บอกเป็นของขวัญจากสหายเก่า พ่อบ้านส่งสัญญาณมือให้เด็กรับใช้ยกของเข้ามา จากนั้นล่าถอยออกไปหลังเสร็จธุระ เกาหงซวนมองกล่องใบใหญ่ข้างกาย ส่วนเกาซีเหมิงมองกล่องที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ของตน สองพี่น้องเปิดกล่องออกพร้อมกัน ท่ามกลางความเงียบสงบยามราตรี เสียงตื่นตกใจของบุรุษกับเสียงกรีดร้องของสตรีชัดเจนยิ่ง ตามด้วยเสียงตะโกนร้องเรียกหมอ เนื่องจากบุตรสาวท่านอัครเสนาบดี ตื่นเต้นกับของหวานที่ได้รับจนหมดสติ โอ้ย หลิวหมิงหยวนร้องลั่น ยามจื่อหรานทายาบริเวณข้อมือที่ถูกเชือกรัดตอนถูกจับตัวให้ ผิวขาวเนียนมีรอยแดงช้ำเป็นเส้นหนา ตามขนาดเชือก แรงเสียดสีระหว่างพยายามคลายปมเชือก ทิ้งร่องรอยถลอกไว้หลายแห่ง ซึ่งหากรักษาไม่ดี อาจทิ้งรอยแผลเป็น จื่อหราน เจ้าเบามือหน่อยสิ จื่อหรานย่นจมูก คุณหนูกลัวเจ็บด้วยหรือเจ้าคะ จื่อหรานนึกว่าห่วงแต่เล่น ไม่ห่วงตนเอง โชคดีที่ข้อมือไม่หัก อาจารย์สอนแก้ปมเชือกช่างไม่ได้เรื่อง หลิวหมิงหยวนอมยิ้ม ให้ถ้อยคำประชดประชันของจื่อหราน ตั้งแต่นั่งรถม้าจากบ้านร้างจนถึงจวน ไม่รู้ว่านางถูกอีกฝ่ายพร่ำบ่นเรื่องความซุกซนไปแล้วกี่รอบ เอาล่ะเอาล่ะ ต่อไปข้าจะระมัดระวัง ไม่ทำให้จื่อหรานต้องเป็นห่วงเหมือนวันนี้อีก พอใจหรือยัง เลิกบ่นเหมือนคนแก่ได้แล้ว ระวังวันหน้า หูเจียนไม่แต่งเจ้าเข้าบ้าน คุณหนู จื่อหรานทำหน้าแง่งอน เป็นต้องเอาหูเจียนมาหยอกล้อจื่อหรานอยู่เรื่อย หลิวหมิงยวนหัวเราะเบิกบาน ตั้งแต่กลับมาถึงจวน จื่อหรานเห็นคุณหนูเหม่อลอย เหมือนมีเรื่องในใจ คิดอะไรอยู่หรือเจ้าคะ หลิวหมิงยวนทำหน้าครุ่นคิด ถอนหายใจแผ่วเบา เรื่องลี่ลี่ ข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง อะไรที่ไม่ถูกต้องเจ้าคะ จื่อหราน เจ้าลองคิดดู ตระกูลเกาไม่เคยไปมาหาสู่ตระกูลหลิว เกาซีเหมิงกับข้าก็ไม่เคยข้องแวะ นางรู้ได้อย่างไรว่าลี่ลี่เป็นสาวใช้ที่ข้าโปรดปรานและไว้ใจ หากการซื้อใจคนง่ายดายเพียงโยนเงินทองให้แล้วจบไฉนลี่ลี่จึงยังทรยศหักหลังข้าทั้งที่ข้าดูแลนางเป็นอย่างดี คุณหนูกำลังคิดว่าเบื้องหลังความสัมพันธ์ของคุณหนูเกากับลี่ลี่มีผู้เฒ่าหาปลาซ่อนอยู่ ไม่เพียงคิดแต่ข้ามั่นใจและคนผู้นี้คือคนที่เกลี้ยกล่อมเกาซีเหมิงให้ปล่อยลี่ลี่ดูจากความอัปยศที่เกาซีเหมิงได้รับในวันนั้นไม่มีทางปล่อยลี่ลี่เด็ดขาดนอกจากมีมือที่สามยื่นมือเข้ามาสอดแทรกเสนอแผนการที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้ครั้นพูดถึงลี่ลี่ใบหน้าจือหรานดูย่ำแย่จนเห็นได้ชัดทั้งที่คิดว่าลืมไปแล้วทว่ายามหวนนึกถึงอีกฝ่ายในหัวพลันผุดภาพน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาดวงตาวูบไหวอดไม่ได้ที่จะมองมือขาวเนียนของผู้เป็นนายซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักในการลงมืออาหารมื้อเย็นวิ่งย้อนจากท้องมาจุกอยู่ที่ลำคอ คุณหนูจือหรานหลับตาสูดลมหายใจลึกยาวปลุกปลอบตนเองว่านั่นคือบทลงโทษที่คนทรยศสมควรได้รับในเมื่อนางจงรักภักดีต่อคุณหนูเหตุใดต้องกลัวคุณหนูมอบชะตากรรมอันโหดร้ายนี้ให้ยามลืมตาขึ้นมาอีกครั้งคลื่นอารมณ์หลากหลายที่พุ่งจู่โจมต่อหน้าพลันสงบ ในเมื่อคุณหนูมั่นใจไฉนไม่เค้นถามลี่ลี่ก่อนลงมือหลิวหมิงยวนเอนกายกับตั่งยาวเรี่ยวแรงเหือดหายกระทันหัน เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหลือเกินหากมีคนนวดให้คงดีไม่น้อยจือหรานมีหรือจะไม่เข้าใจความต้องการของผู้เป็นนายระยะหลังคุณหนูมักใช้การพูดกับลมฟ้าอากาศแทนคำสั่งไม่จำเป็นไม่ออกคำสั่งกับนางเหมือนนายบ่าวทั่วไปเปลี่ยนเป็นใช้การออดอ้อนและขอร้องแทน บอกก็ตายไม่บอกก็ตายสำหรับลี่ลี่ที่มีความแค้นฝังลึกไม่สำนึกผิดต่อการกระทำของตนเจ้าว่านางจะยอมเปิดปากเพื่อให้ข้าระมัดระวังตัวหรือดีไม่ดีนางอาจภาวนาให้ข้าตายด้วยน้ำมือคนผู้นั้นด้วยซ้ำ คุณหนูมีวิธีดึงผู้เฒ่าหาปลาออกมาหรือไม่ สัมผัสผ่อนคลายที่ขาสร้างความง่วงงุนจนต้องปิดเปลือกตา ไม่มีคำตอบสั้นห้วนทำจือหรานอึ้งงันนับตั้งแต่ได้เลื่อนขั้นเป็นสาวใช้คนสนิทนางรู้สึกว่าในหัวผู้เป็นนายเต็มไปด้วยแผนการต่างๆมากมายครั้นได้ยินคำว่าไม่มีในใจย่อมบังเกิดความตกตะลึง ทวนเปิดเผยหลบหลีกง่ายเกาทันลับยากระวังคุณหนูบัดนี้คนที่ควรระวังไม่ใช่คุณหนูเกาแต่เป็นคนที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ข้ารู้เจ้ากังวลเรื่องอะไร วางใจเถิด ข้าไม่ใช่หลิวหมิงยวนที่ชอบเอะอะโวยวายมากกว่าใช้สมองเฉกเช่นอดีต เกาซีเหมิงกับลี่ลี่พลาดพลั้งเปิดเผยตัวตน คิดดึงตัวการใหญ่ออกมา ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ฝ่ายตรงข้ามคงเพิ่มความระมัดระวังขึ้นหลายเท่าแล้ว จือหรานพยักหน้าเห็นด้วย ซ่อนตัวได้แนบเนียนขนาดนี้ ความคิดความอ่านคงลึกล้ำยากแท้หยั่งถึง คุณหนูต้องระวังให้มากนะเจ้าคะ ได้ยินหูเจียนบอกว่าผู้ว่าจ้างกลุ่มอันธพาลคือคุณชายเกา ไม่แน่คนในเงามืดอาจเป็นเขา ชาตินี้ข้าจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำอีกต่อไป ไม่ว่าคนผู้นั้นเป็นใคร มีความสามารถเก่งกาจเหนือชั้นปานใด ข้าหลิวหมิงยวน พร้อมเล่นหมากกระดานนี้ด้วยจนจบ จือหรานช้อนตาขึ้น แม้น้ำเสียงและท่วงท่าคุณหนูผ่อนคลาย นางกลับสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นผ่านการบีบนวด ดึกแล้วคุณหนูย้ายไปพักผ่อนที่เตียงเถิดเจ้าค่ะ จือหรานเตรียมที่นอนให้คุณหนูเรียบร้อยแล้ว หลิวหมิงหยวนลืมตา ขยับร่างอย่างเกียจคร้าน เห็นบทลงโทษที่ข้ามอบให้ลี่ลี่ ในใจเจ้าคงหวาดกลัวข้ายิ่งกว่าเดิม จือหรานรีบร้อนคุกเข่า ใบหน้ากลับไม่ได้แสดงความตื่นตระหนกอันใด หากบอกไม่กลัวก็คงเป็นการโป้ปด คุณหนูให้เวลาจือหรานอีกสักพัก จือหรานจะพยายามทำความคุ้นเคย จือหรานขึ้นชื่อว่าศัตรู เจ้าไม่ฆ่าฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องฆ่าเจ้า ความเมตตาปราณีไม่ได้ช่วยให้ชีวิตยืนยาว สิ่งที่ข้าทำกับลี่ลี่ เป็นนางที่คิดทำกับข้าก่อน ข้าจึงไม่คิดว่าตนเองโหดเหี้ยมอำมหิตแต่อย่างใด คุณหนูทำถูกแล้วเจ้าค่ะ ลี่ลี่ นอกจากทรยศคุณหนู ยังคิดสังหารคุณหนู ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณ คอยชุบเลี้ยง โทษทัณฑ์ที่นางได้รับ ถือว่าสะสมแล้ว เป็นจือหรานจิตใจอ่อนแอไม่เข้มแข็ง ปล่อยความกลัวครอบงำ จนสูญเสียการวางตัว ต่อไปจือหรานจะปรับปรุง หลิวหมิงหยวนเอื้อมมือจับมือจือหราน ตบหลังมืออีกฝ่ายเบาๆ วันนี้เจอเรื่องไม่น่าจดจำมา คงเสียขวัญไม่น้อย เจ้ากลับไปพักเถอะ ประเดี๋ยวข้าเข้านอนเอง แต่ว่าไม่มีแต่ หลิวหมิงหยวนทำตาดุ เดี๋ยวนี้รู้จักขัดคำสั่งข้าแล้ว จือหรานมิก้า คุณหนูเองก็รีบพักผ่อนนะเจ้าคะ เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเช่นกัน เสียงตอบรับในลำคอดังขึ้นคราหนึ่ง ไปเถอะ จือหรานจากไปไม่นาน บริเวณหน้าต่างก็มีเสียงเคาะ คุณหนู เป็นเสียงหูเจียน หลิวหมิงหยวนตวัดขาลงจากตั่ง เดินเข้าไปพิงพนักข้างหน้าต่าง ว่าอย่างไร คุณหนูเกาหมดสติหลังได้รับของขวัญ ส่วนคุณชายเกาหลังตั้งสติได้ก็ส่งคนไปบ้านร้าง หมายสร้างหลักฐานเท็จโยนความผิดฆ่าคนตายให้คุณหนู เห็นคนด้านในเงียบ หูเจียนจึงกล่าวต่อ คุณหนูอย่าได้วิตกกังวล สวรรค์นับว่าเข้าข้างฝ่ายเรา บันดาลให้บ้านร้างเกิดเพลิงลุกไหม้ ยามคนของคุณชายเกาไปถึง ที่แห่งนั้นได้ถูกเผาผลาญจนมอดไหม้ ไหนเลยจะเหลือสถานที่ให้สร้างสถานการณ์อีก ขนาดทหารรักษาประตูเมือง ยังบอกไม่เคยเห็นรถม้าของคุณหนูแล่นผ่านประตูเมือง คำรายงานที่ไร้การตอบกลับสร้างความประหลาดใจระคนสงสัยให้หูเจียน คุณหนู ท่านฟังผู้น้อยอยู่หรือไม่ ฟัง หลิวหมิงยวนตอบกลับหลังจัดการหัวใจที่เต้นรัวเร็วของตนได้แล้ว หูเจียน ไม่คิดว่าเจ้าจะเชื่อเรื่องงมงายที่มองไม่เห็นด้วย สวรรค์เข้าข้างอะไรกัน สวรรค์มีมือมีเท้า จุดไฟเผาบ้านคนได้หรือ มีปากมีเสียง สั่งการทหารรักษาประตูเมืองได้ สวรรค์ไม่ได้ว่างถึงขั้นสอดมือเข้ายุ่งเรื่องมนุษย์เสียทุกเรื่องกระมัง เห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือมนุษย์ หูเจียนเกาศีรษะกระดากอายเล็กน้อย นอกจากเหตุผลนี้ ผู้น้อยก็คิดเหตุผลอื่นไม่ออกแล้ว คุณหนูไม่เคยผูกมิตรไมตรีกับผู้ใด ทุกหนแห่งล้วนมีแต่ศัตรู แทนที่จะให้ความช่วยเหลือ มิสู้บอกว่ารอเหยียบย่ำซ้ำเติม หางตาหลิวหมิงยวนกระตุกถี่รัว เส้นเลือดบนขมับเต้นไม่หยุด หูเจียนนับว่าดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวคือคำพูดคำจาที่บางครั้งซื่อตรงเกินไป จนทำให้ผู้ฟังสามารถกระอักเลือดออกมาได้ หูเจียน ข้ารู้ในอดีตตนเองนิสัยไม่ดี ทว่ายามนี้ข้าปรับปรุงแล้ว ขอร้องเจ้าล่ะ อย่าพูดเหมือนชีวิตนี้ ข้าจะกลับตัวเป็นคนดีไม่ได้สิ นางรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วจริงๆ อยากล้มตัวลงนอนบนเตียงหนานุ่มของตนสักตื่น ดึกแล้ว เจ้ากลับห้องไปพักผ่อนเถิด ข้าเองก็เริ่มไม่ไหวแล้ว กล่าวจบก็ป้องปากหาว หนังตาปิดปรือลงเรื่อยๆ กระทั่งทรงตัวให้ตรงยังยาก แสงตะเกียงวูบไหว สะท้อนเงาคนโงนเงินไปมาบนพื้น คุณหนูต้องการให้ผู้น้อยสืบต่อหรือไม่ ไม่ต้องหรอก ให้จบเพียงเท่านี้ดีแล้ว ในเมื่อคนผู้นั้นไม่ประสงค์จะออกนาม ใหญ่พวกเราต้องทำให้เขาลำบากใจด้วย เดิมหลิวหมิงยวนไม่ใช่ไม่คิดถึงข้อกฎหมาย เรื่องฆ่าคนต้องชดใช้ ในเมื่อนางเลือกจัดการคนชั่วด้วยมือตนเอง แทนการส่งให้ทางการ เป็นไปได้หรือที่จะหลงเหลือหลักฐานให้เอาผิดทว่าการส่งหลักฐานบางส่วนให้สองพี่น้องตระกูลเกา ทางหนึ่งถือเป็นการเยาะเย้ย อีกทางเป็นการวางเดิมพันว่าในยามที่นางทำเรื่องเหลวไหลเสี่ยงอันตราย จะมีคนผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นเฉกเช่นอดีตหรือไม่ ริมฝีปากเรียวบางระบายยิ้ม ที่แท้เขายังอยู่ ไม่ได้หายไป ตามการพลิกผันของเรื่องราว โทษนางไม่ได้ เป็นเขาที่ไม่ยอมเผยตัวตน ทำให้นางต้องใช้วิธีบีบเขาให้ปรากฏตัว ทำลายสถานที่ก่อเหตุได้อย่างสะอาดหมดจด มีอำนาจปิดหูปิดตาทหารรักษาประตูเมือง แสดงให้เห็นถึงฐานะที่ไม่ธรรมดา ต่อให้หูเจียนมีฝีมือ นางก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสืบหาตัวตนที่แท้จริงของบุรุษนิรนามพบ ได้รู้ว่าเขายังอยู่ข้างๆ เฝ้ามองนางในที่ที่มองไม่เห็น นับว่าเพียงพอแล้ว ส่วนเรื่องพบพานให้กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นผู้นำพาเถิด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ